ยุคเอโดะ หรือที่เรียกว่ายุคโทกุงาวะ คือยุคที่มีไดเมียวตระกูลโทกุงาวะเป็นโชกุน เริ่มเมื่อโทกุงาวะ เอริยาสุได้รวมอำนาจและตั้งรัฐบาลโชกุนขึ้นที่เอโดะ ใน ค.ศ. 1603 และหลังจากนั้นอีก 260 ปี การปกครองทั้งหลายก็ตกอยู่ในอำนาจของตระกูลโทกุงาวะ รัฐบาลโทกุงาวะได้ลิดรอนอำนาจจากจักรพรรดิ เชื้อพระวงศ์ และพระสงฆ์จนหมดสิ้น และปกครองเกษตรกรไปทีละเล็กละน้อย เมื่อเกษตรกรอันเป็นฐานอำนาจของรัฐบาลโทกุงาวะยากจนลงจนเดือดร้อน การปกครองของตระกูลโทกุงาวะก็เริ่มสั่นคลอนลงตั้งแต่เข้าศตวรรษที่ 19 ยุคนี้เป็นยุคที่วัฒนธรรมของราษฎรสามัญเจริญจนถึงที่สุด ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 17 จนถึงต้นศตวรรษที่ 18 เป็นยุคของวัฒนธรรมเคนโรคุ ซึ่งเป็นของนักรบผสมกับราษฎร มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นโตเกียว โอซาก้า เอกลักษณ์คือละครหุ่น ละครคาบุกิ และหัตถกรรมต่างๆ มีศิลปินกำเนิดจากราษฎรสามัญมากมาย เช่น นักเขียนอย่างอิฮาระ ไซคาคุ นักกลอนไฮคุอย่างมัตสึโอะ บาโซ นักแต่งบทละครหุ่น ละครคาบุกิ อย่างชิคามัตสึ มงซาเอมง จนเมื่อศตวรรษที่ 19 ศูนย์กลางของวัฒนธรรมได้ย้ายไปอยู่เอโดะ เป็นยุคของวัฒนธรรมคะเซ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชนชาวเมืองอันได้แก่ นวนิยาย ละครคาบุกิ ภาพอุคิโยะ บุนจิงะ เป็นต้น การศึกษาและวิชาการก็เจริญรุ่งเรือง ชนชั้นนักรบเล่าเรียนปรัชญาของขงจื๊อและหลักคำสอนจูจื๊อ ซึ่งเป็นปรัชญาพื้นฐานที่ค้ำจุนการปกครองของรัฐบาลโทกุงาวะ การศึกษาเกี่ยวกับญี่ปุ่นและดัตช์เจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา มีการเปิดโรงเรียนตามหัวข้อเมืองต่างๆ เพื่อลูกหลานของชนชั้นนักรบ ราษฎรสามัญเองก็นิยมส่งลูกหลานเรียนหนังสือเช่นกัน